สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำสถานที่แหล่งเรียนรู้ที่น่าศึกษาและน่าเที่ยวชม ภายในโรงเรียนโนนสังวิทยาคารของเรากันเลยนะคะ โรงเรียนของเราตั้งอยู่บนพื้นที่ทั้งหมด 79 ไร่ 18 ตารางวา เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีจำนวนนักเรียน 1,132 คน มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ม .1 ถึงม .6 แบ่งออกเป็นห้องเรียนพิเศษ 1. ห้องเรียนวิทย์คณิต 2. ห้องเรียนศิลปภาษา และ 3. ห้องเรียนกีฬา ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีหลากหลายการเรียนรู้ ที่ให้พวกเราได้เลือกเรียนกันเลยนะคะ
และโรงเรียนของพวกเรานะครับ ยังมีการจัดแหล่งเรียนรู้ที่สวยงาม จัดบรรยากาศที่น่าเรียนน่าค้นหาตามกันมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดนะครับ ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับพวกเราได้ผ่อนคลายและหาความรู้กันในเวลาว่างนะครับ ภายในนะครับยังมีการจัดนิทรรศการนะครับ ซุ้มพระเทพนะครับ ที่โดดเด่นและดูสวยงามเป็นอย่างมากครับ
และยังมีแหล่งโบราณวัตถุที่ขุดค้นพบในโรงเรียนของเรา ในขณะที่มีการสร้างโรงเรียนของเราเมื่อพศ 2528 ครับผม และได้นำมาเก็บรักษาไว้เพื่อให้ได้ศึกษาและน่าค้นคว้ากันเลยทีเดียวครับผม ต่อมาเราก็จะพาเพื่อนๆเที่ยวชมบรรยากาศที่น่าเรียนกันนะครับ เพื่อนๆอยากเที่ยวชมกันแล้วใช่ไหมครับ ไปกันเลยครับผม และนี่คือแหล่งเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพและเทคโนโลยี หรือที่พวกเราเรียกว่าคอกไก่คาเฟ่ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับกับโรงเรียนนนสังวิทยาคารของพวกเรา อย่าลืมมาเที่ยวมาชมโรงเรียนนนสังวิทยาคารของพวกเรากันนะครับ บ๊ายบาย